ค่ะ ชูโบค่ะ นกนี้ชื่อชูโบนะคะ เราตั้งชื่อกันว่าชูโบค่ะ เขามาหาเราตั้งแต่ปีแรกๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาทาเขากำลังจิกอยู่ค่ะ ตะเปียฟีดทุกวันค่ะ สีสวยเห็นไหมคะ แล้วตัวใหญ่ด้วยแต่เอ่อเขาเรียกว่า King Parrot ค่ะ อันนี้ตัวใหญ่นะคะ ปีกเขาจะเป็นสีแดงส้มค่ะ แดงส้มกับเขียว
นะ
กิกิ no กิ๊ก no no กิ๊ก no กิ๊ก no ต้องคอยห้ามกิกกี้ไว้ค่ะ เพราะกิกกี้จะขย้ำตลอดเวลาค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ สวยงามเนาะ ชูโบ ชูโบ กิกกี้ no
อย่าไปตีอย่าไปกัดมันนะลูก
ใช
นก่แก้วมันสวยดีลูกโอเคนี่นี่พวกนี้ไปกัดเลยไป
<laughs>